สวัสดีครับ พบกับช่างหนึ่งตามเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับวิธีการต่อสายลำโพงกับเครื่องขยายเสียงหรือเครื่องขับนะครับ แต่คลิปนี้จะเป็นการต่อสายชนิดแบบหัวสเปคคอนนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ วิธีการต่อต่อยังไงนะครับ นี่ครับ ถ้าต่อจากเครื่องขยายเสียงหรือตัว power หรือหลัง power ครับ แต่นี่ผมจะต่อเป็นสายแบบออกมาแล้วครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวเมีย ไปดูเลยครับ กล้องโฟกัส เนี่ยตัวเมียจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือวิธีการต่อครับ ดูเลยนะครับ วิธีการต่อโดยเอาสายนี้เข้าไป แล้วก็หมุนครับ ปุ๊บ มันจะดังแกรกนะครับ ก็คือมันจะล็อกครับ ปุ๊บ นี่ครับ ก็คือเข้าลำโพง ก็คือมันจะมีอีกฝั่งนึงครับ หลังตู้นะครับ มันจะมีหัวสเปคคอนอยู่นะ ก็คือต่อก็เหมือนกับต่อกับตัวขับนะครับ โดยการเนี่ยหมุนให้มันเข้าล็อกนะครับ บางคนใช้ไม่เป็นครับ เนี่ยมันจะเข้าล็อก บางคนไม่ไม่ได้กดอันนี้ครับ ถึงพยายามดึงมันดึงไม่ออกครับ ต้องกดนะครับ วิธีการถอดครับ ปุ๊บกด แล้วก็หมุน ใส่ วิธีการใส่นะครับ ปุ๊บ เข้าล็อกครับ วิธีการต่อตู้กลางแบบพ่วงนะครับ ก็คือมันจะมีรูข้างหลังบอกแบบนี้นะครับ Input กับ Output นะครับ ก็คือสายสเปกคอนตัวนี้มันจะมาจาก Power Amp นะครับ ก็คือต่อเข้า Input นะครับ นี่ครับ แล้วก็หมุน ปึ๊บ วิธีการถอดนะครับ ดูวิธีการถอดนะครับ ต้องยกปุ่มนี้ก่อนนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็เวลาจะใส่นะครับ ต้องดูรูให้ดีนะครับ ใส่แล้วก็ล็อกนะครับ อันนี้กรณีต่อแบบพ่วงตู้นะครับ นี่จะเป็นสายพ่วงนะครับ ก็คือต่อ output ของอีกตู้นึงนะครับ เนี่ย output ครับ แล้วก็หมุนแกลก แล้วก็ต้องการต่อแบบพ่วงตู้ครับ ก็คือเข้าฝั่ง input ของอีกตู้นึงนะครับ นี่ครับ วิธีการใส่ก็ต้องดูให้ดีครับเขี้ยวจะลงครับแล้วหมุนมันจะล็อกครับ ก็วิธีการต่อ ตู้ลำโพงชนิดสาย Speakon นะครับก็มีหลักๆอยู่แค่นี้นะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ